ดิฉันเชื่อว่าสาวๆ หลายต่อหลายคนเวลาอยากจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์อะไร เราก็ต้องอ่านรีวิวมาจากพวกบล็อกเกอร์บ้างอะไรอย่างนี้ เราจะได้รู้ว่าอันนี้ทำยังไงมันดีไหมมันถูกกับเราหรือเปล่า และรีวิวที่สาวๆ อ่านมากเป็นอันดับต้นๆ ก็คือของเธอคนนี้ค่ะ เธอเป็นกูรูด้านความงามที่สำคัญอุ้ยหน้าเธอใส่กิ้งวิ้งเลยทีเดียว ขอต้อนรับปูเป้ so sweet ค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับพี่แม่ครับเจอกันอีกแล้ว
กรุณาซูมมาที่หน้าปูเป้ เห็นหน้าปูเป้แล้วไม่ต้องซูมมาที่หน้าดิฉัน ใสมากปูเป้เชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปูเป้มีชื่อจริงว่า
ศักรัตน์เปี่ยมวรนันท์ครับผม
ศักราช บล็อกคุณได้รับความนิยมถึงขนาดว่าคนเข้าไปดูเป็นล้านล้านคนเลยเหรอ
ครับผมก็
คือประมาณ
รวมๆก็เป็น10 ล้านเพจวิวเลยอะ
เฮ้ย ปูเป้สนใจมาทำบล็อกนี่นานหรือยังคะ
คือเริ่มทำบล็อกมาได้ปีนี้ก็ขึ้นปีที่6ปีที่7แล้วครับผม
ทำไมอยู่ดีคุณสนใจด้านความสวยความงามตั้งแต่เมื่อไหร่
ต้องบอกว่าตั้งแต่เด็กเลย
เด็กเท่าไหร่
เด็กก็ปูเป้เริ่มใช้สกินแคร์ตั้งแต่อายุ12ครับ
12 ปี
yeah
แล้วอยู่ดีคุณเริ่มการทำเป็นบล็อกเกอร์อะไรอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
ก็จริงๆเราต้องบอกว่ามันเป็นความบังเอิญแล้วก็เป็นความที่เราไม่ได้ตั้งใจจะทำตั้งแต่แรกนะครับก็คือ เราเป็นคนดูแลผิวแต่ไม่ได้หมายความว่าเรามีผิวที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นคนที่มีผิวปัญหาผิวค่อนข้างเยอะเป็นคนที่เป็นสิวง่าย
อ๋อเมื่อก่อนคุณก็ไม่ได้ใสอย่างนี้
ก็เราอาจจะโอเคเป็นคนที่มีเชื้อจีนแล้วก็อาจจะได้เรื่องขาวแล้วก็ผิวละเอียดแต่ว่าเราก็ดันเหมือนแม่ไงแม่เราเป็นสิวง่ายอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเป็นสิวง่ายเหมือนกันฉะนั้นเราก็เลยต้องแบบลองนู่นลองนี่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเหมาะกับเราทุกอย่างบางทีก็แพ้พอแพ้ก็ไปหาหมอพอหาหมอให้หมอซ่อมหน้าเสร็จปุ๊บให้ดีขึ้นไปลองใหม่
ขาว อ๋อ อ๋อ
ประมาณนี้แหละ
ก็เห่อกลับมาอีก
ใช่ครับจนถึงจุดหนึ่งเรารู้สึกว่าเหมือนกับแบบเฮ้ยมันแพ้แบบไม่ไหวแล้วสักครั้งหนึ่งอะนะครับจนเรารู้สึกว่าเหมือนแบบ มันเป็นอย่างนี้ต่อไปไม่ได้แล้วที่เราจะลองใช้แบบตามคนอื่นบอกตามโฆษณาหรืออะไรใครว่าดีก็ใช้ตามอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เรารู้สึกว่ามันจะต้องมีวิธีที่เป็นเหตุและผลสิ ปัญหาเราเกิดขึ้นจากอะไร นั่งหาพอรู้แล้วเรามีปัญหาอย่างนี้เราแก้ไขยังไง
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมว่าอะไรที่จะแก้ไขปัญหาให้เราได้ก็เราก็เลยรู้สึกว่างทำอะไรดีมานั่งเขียนแบบลงกระทู้เขียนอะไรไปเรื่อยของเราละกันแล้วก็แชร์ในเรื่องที่เราอยากจะแชร์ซึ่งก็เป็นเรื่องของการดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะงั้นดิฉันถามเลยคนเป็นบล็อกเกอร์หรือต้องมาเขียนรีวิวเครื่องสำอางเนี้ย คุณต้องซื้อเครื่องสำอางมาใช้เองไหมหรือว่าเขาให้มาแล้ว เขาให้เงินคุณมาด้วยไหม
จริงๆนะต้องบอกว่าในช่วงแรกที่ปูเป้ทำอะครับช่วง2 ปีแรกคือบล็อกเกอร์มันยังไม่เป็นกระแสคนยังไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าบล็อกเกอร์คืออะไรตอนที่เราทำเรายังไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เราทำคือบล็อกเกอร์
เออเออ เออเออ
นะครับผมเราทุกอย่างเราก็เป็นสิ่งที่เราซื้อมาเองลองเองเขียนไปคนอ่านมาเราไม่เคยได้เงินไม่ได้อะไรเลยแต่เราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันก็สนุกดีเราก็ทำงานของเราอย่างอื่นแล้วเราก็ทำตรงนี้เป็นเวลาว่างของเรา
เออ อ๋อเป็นงานอดิเรก
ใช่ประมาณนั้นครับ
ด้วยความสนใจของเราดีก็บอกว่าดี
ใช่
อันไหนไม่ดีคุณก็บอกตรงๆ
ใช่บอกตรงๆครับแต่ว่าเราช่วงก่อนเราต้องยอมรับว่าเราเริ่มทำตอนที่เราอายุแค่แบบ25เนาะ 25 26อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
เออ เออ
เราก็อาจจะยังมีความแรงของเราบ้างด้วยความที่เราเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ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 
แต่ว่าตอนนี้เราก็ยังบอกตรงๆเหมือนเดิมเพียงแต่แบบว่าดีกรีความแรงอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะน้อยลงไปแต่ว่าเราจะเน้นเรื่องความเป็นเหตุและผลมากขึ้น่
เออ เออ อาพอเริ่มทำแรกๆซื้อเอง
ซื้อเองครับ
พอเริ่มเป็นที่รู้จักดิฉันเชื่อว่าน่าจะมีหลายผลิตภัณฑ์มาแบบคุณปูเป้ลองใช้ของเราหน่อยนะคะ
ใช่ครับก็เราก็จะได้รับเชิญไปพวกงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วเราเขาก็แน่นอนเขาต้องให้ของผลิตภัณฑ์เรามาใช่ไหมครับ
อย่างเงี้ย อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
เรา สนใจตัวไหนเราก็ลองตัวนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับไอ้ตัวไหนเรารู้สึกว่าเฮ้ยตัวนี้เราชอบแล้วก็รีวิวแบบไม่ได้เงินก็มีหรือบางทีเขาอยากจะให้เรารีวิวอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะถือว่ามันเป็นงานแต่ว่า
อ่า อ่า เออเออ เออเออ
เราจะต้อง clarify เราจะต้องบอกเขาให้ชัดเจนนะว่าแบบเฮ้ยการที่คุณให้เงินเรามา
อ่าอ่า
ไม่ใช่ค่าเขียนนะ
ไม่ใช่ว่าเอาเงินมาฟาดเรา
ใช่คือ
แล้วมาบอกให้เขียนดีๆอย่างนี้
ใช่ทำไม่ได้คือเราจะบอกเขาว่าเฮ้ยนี่ไม่ใช่เงินค่าเขียนแต่มันเป็นการจองเวลาของเราแล้วก็เป็นการประกันความเสี่ยงของเราเพราะว่าคือยังไงทุกคนมีโอกาสที่จะแพ้ผลิตภัณฑ์ได้ทั้งหมดอยู่แล้วต่อให้เราอ่านส่วนประกอบเราก็ไม่สามารถที่จะ
อ๋อ
make sure ได้ว่าแบบ เฮ้ยมันจะไม่แพ้แน่นอนดังนั้น
เออเออ
ถ้าเกิดสมมุติว่าเอ้ยเราลองแล้วเราแพ้ล่ะอะไรอย่างเงี้ย
เงินนี้จะได้ไปรักษาหนังหน้าของดิฉันนั่นเอง
ถูก แม่นแล้ว
อ๋อเข้าใจ
อืม
เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ถึงแม้ว่าได้ลองคุณจะลองนั้นมันเยอะแยะมากมายมันก็ยังเกิดการแพ้ถูกเกิดขึ้นได้ใช่ไหม
มีโอกาสครับมีโอกาสคือก็มีบางช่วงที่แบบบางทีแฟนบล็อกก็อาจจะถามว่าแบบเฮ้ยช่วงนี้ไม่เห็นเราเลยไม่ทำวิดีโอเลยของหน้ากูแหกอยู่
เออ หน้าแหกอยู่ ปูเป้หน้าแหกอยู่นะคะช่วงไหนหายไปก็ไม่ต้องสงสัยนะคะช่วงนั้นพยายามเยียวยารักษาหน้าตัวเอง
ถูก ใช่
ข้อจำกัดในการเลือกผลิตภัณฑ์ในการรีวิวคุณมีอะไรจำกัดไหม
ก็จริงๆแล้วมันต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราสนใจอันดับแรกเลยคือเราจะต้องสนใจแล้วก็มันจะต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่โดยส่วนตัวถึงเราจะเป็นบล็อกเกอร์เป็นคนรีวิว
เออ อืมอืม
เราก็ยังถือว่าเราเป็นผู้บริโภคคนหนึ่งครับดังนั้นถ้าเราไม่ได้สนใจหรือแม้กระทั่งเรายังไม่เชื่อผลิตภัณฑ์ตัวนั้นซะด้วยซ้ำต่อให้เราได้เงินเราก็จะไม่รับงาน
อืมอืม อ๋อคุณต้องอินกับมันก่อน
ใช่
เอาอย่างนี้มาถึงการดูแลผิวหน้ากันดีกว่าอย่างคุณเนี่ยคุณมีการดูแลตัวเองยังไงอะ
ครับ คือเราจัดเต็ม
จัดเต็มเอออ่ะไล่ มาสิปูเป้คุณต้องทำอะไรบ้าง
คือเอาจริงๆแล้วตอนเช้าก็ต้องเริ่มจากการทำความสะอาดครับผม
เออ
แล้วหลังจากนั้นเราก็เป็นคนที่ชอบใช้พวกโทนเนอร์
ล้างหน้า
ล้างหน้าครับเดี๋ยวค่อยมาบอกทิปแยกละกันเอาเป็นว่าเริ่มล้างหน้าก่อนแล้วเราก็จะเช็ดด้วยโทนเนอร์
เออ อ่ะโอเคโอเค เออเออ
แล้วเราก็จะมี essence พวก treatment essence ที่เป็นน้ำๆตบๆผิวอะ
โอ้โอ้โอ้
สามตัวที่เราชอบ
สามตัว
เอาก็3ตัวก็ใช้ไปเลยครับแล้วหลังจากนั้นก็มี eye serum eye cream
eye serum กับ eye cream
ใช่
อ๋อคนละอันกันเหรอ
คนละอัน
อ๋อเหรอ
ใช่อ่ะ
อ๋อตาวนสองรอบอ่ะไม่ได้อะไรอีก
แล้วก็มีเซรั่มที่ตัวเองชอบครับบางทีก็2ตัวบ้าง3ตัวบ้าง
เซรั่มลงไปอีก 2-3 ตัว
ใช่
อ่ะแล้วอะไรต่อ
แล้วก็มีตอนกลางวันก็ทากันแดดครับแล้วกลางคืนก็อาจจะแบบตามด้วยมอยเจอไรเซอร์ก็แล้วแต่ครับ แต่อันนี้คือแบบเวอร์ชันจัดเต็มจริงๆนะ
อ๋อ เอาอย่างนี้ไหนๆปูเป้มาละเราต้องสอบถามเราต้องดูดเอาเรื่องความงามจากเธอมาให้ได้
โอ้ยยินดีครับ
เอาเธอบอกมาสิ ผู้หญิงเราหรือเก้งกวางอย่างเราหรืออะไรก็แล้วแต่เด็ดหรือผู้ชายอะถูกไหมเดี๋ยวนี้ผู้ชายก็ดูแลเยอะนะ
อืม จริงๆครับใช่
อ่ะเราควรจะมีวิธีการเลือกหรือว่าใช้ผลิตภัณฑ์หรือว่ามีเทคนิคเคล็ดลับอะไรในการทาเธอบ้าง
อืม ได้เลยก็จริงๆเราต้องบอกว่าการดูแลผิวอะครับ ไม่ต้องเป็นอย่างเราก็ได้คือเรามีเยอะเราใช้เยอะแต่ว่าถามว่าถ้าเราใช้น้อยแล้วเราจะสวยได้ไหมหรือเราจะหล่อได้ไหมได้แต่สำคัญเราจะต้องมีสิ่งที่ต้องบอกว่าเป็นสิ่งสำคัญในการดูแลผิวละกัน
เออ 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 เออเออ
ทำความสะอาดต้องดีครับดีใน
ต้องให้สะอาด
ที่นี้คือมันจะต้องอ่อนโยนแล้วก็ทำความสะอาดอย่างหมดจด
อ๋อ เออเออเออ
นะครับผมคือถ้าเกิดแบบว่ามันทำความสะอาดรุนแรงจนเกินไปใช้แล้วหน้าแห้งหรือฝืดหรือทำความสะอาดออกไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่า
มันก็จะไปก่อปัญหาทีหลัง
เออ
นะครับผม
บางคนบอกโอ๊ยไม่มีเวลาทำนั่นนี่กระดาษเช็ดหน้าเลยได้ไหมปืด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 อย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวนี้มันจะมีพวกเป็น cleansing wipe หรือพวก cleansing water ที่แบบว่าใช้สำลีแล้วเช็ดออกใช่ไหมครับอันนี้มันก็สะดวกมากส่วนตัวก็ใช้อยู่นะ
เออเออเออ อ๋อเหรอเหรอ
ใช่ครับถึงแม้เราจะไม่ได้แต่งหน้าแต่เรารู้สึกว่ามันทำให้การเช็ดพวกกันแดดหรืออะไรก็ตามที่บางทีมันติดผิวดีครับมันออกง่ายแล้วเราไม่ต้องใช้เวลามากก็จริงๆเราเทคนิคในการใช้ก็คือใช้ปริมาณในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะครับคือต้องให้สำลีชุ่มแล้วก็เช็ดเบาๆล้างหน้าเบาๆ
เออเออ อ๋อ อ๋อเช็ดเบาๆอ๋อหน้านะไม่ใช่จาน
อืม ถูกแล้ว
ไม่ต้องมาดังเอียดอย่างนี้
ใช่แล้วก็จริงๆปูเป้จะเวลาไปสอนเวิร์กช็อปหรืออะไรอย่างเงี้ยครับปูเป้ก็จะบอกเสมอเลยว่าเฮ้ยเวลาเราทำความสะอาดให้นึกว่าหน้าเราเป็นไข่แดง
อ๋อเบาๆไข่แดง
ไข่แดงมันแตกง่ายใช่ไหม
อ๋อต้องเบาๆเบาๆอ๋ออ๋อ
เบาๆเบาๆท่องเอาไว้เบาๆอะไรอย่างเงี้ยลองทำดูครับได้สัก30วันเดือนหนึ่งแค่เปลี่ยนวิธีที่เราล้างหน้าครับให้มันอ่อนโยนผิวเราเปลี่ยนไปได้จริงๆลอง
อุ้ตายเหรอโอเคอะเมื่อล้างเบาแล้วเวลาซับก็เบาด้วยนะ
ถูกครับ
ไม่ใช่แบบแกวกแกวกแกวก
แค่ซับเบาๆพอใช่อาจจะดูดัดจริตนิดนึงแต่ก็โอเคอะไรเงี้ย
ซับซับซับ ควรใช้ผ้าหรือทิชชู่อะ
จริงๆแล้วแต่ความชอบแต่ส่วนตัวใช้กระดาษทิชชู่เพราะว่า
อ่า
one time use แล้วก็ทิ้งอะไรเงี้ยครับ
อ๋อปึ๊บปึ๊บปึ๊บทิ้งอะล้างหน้าเสร็จปั๊บบำรุง
บำรุงจริงๆแล้วหลักๆแล้วคือการ treat ปัญหาของผิวของเราใช่ไหมครับซึ่งการแก้ไขปัญหาแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนมีปัญหาสิวบางคนมีปัญหาจุดด่างดำบางคนมีริ้วรอยบางคนมีทุกอย่างเลย
อืมอืม เออถูกถูก
แต่ว่าเราต้องเรียงลำดับในเรื่องของการแก้ปัญหาให้ถูกนะครับผมเพราะว่าบางครั้งครับเราจะรักษาสิวพร้อมกับริ้วรอยพร้อมกับจุดด่างดำมันอาจจะไม่ได้
เออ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  อ๋อต้องทีละอย่างเลย
ใช่เราจะต้องเรียง priority หรือเรียงลำดับความสำคัญของมันก่อนครับอย่างเช่นในกรณีอย่างถ้ามีปัญหา3อย่างที่ว่าในเรื่องของสิวริ้วรอยในเรื่องจุดด่างดำใช่ไหมครับควรรักษาอะไรก่อน
เออเออเออ อ่ะ อ่าอ่า สิวสิ
อันแน่นอนถูกต้อง
ได้คะแนนแล้วเธอ
นะ
เพราะสิวมันแบบปุ๊ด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 เลยอ่ะ
ก็ คือถ้าเกิดเรายังมีสิวอยู่มันก็ยังมีรอยใช่ไหมครับ
อืมอืม
แล้วบางทีผลิตภัณฑ์พวกต่อต้านริ้วรอยเนื้อมันก็จะข้นมันทำให้อุดตันได้อีกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับก็ดังนั้นเราต้องทำให้ผิวเราไม่เป็นสิวซะก่อนแล้วพอผิวเราเคลียร์เสร็จปุ๊บผิวเราเริ่มแข็งแรงขึ้นแล้วเราก็ค่อยไปดูแลในเรื่องของจุดด่างดำรอยสิวอีกทีนึงแล้ว
อืมอืมอืม อืมอืม อืม อ๋อ คือค่อยๆเลือกผลิตภัณฑ์ที่มันตรงกับสิ่งที่เราต้องการ
ใช่เราเข้าใจนะว่าทุกคนรู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันอยากจัดการทุกอย่างในครั้งเดียวไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ
เออเออเออ
<laughs> ในความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
มันไม่มีเหรอผลิตภัณฑ์ตัวเดียวแบบใช้อย่างเดียวได้หมดเลยทุกอย่าง
แล้วเขาจะทำมาหลายๆอย่างเพื่อขายได้ทำไมอะครับ
เออว่ะเพราะฉะนั้นอะถ้ามีปัญหาก็แก้ไขอย่างนั้นไปก่อนอ่ะแล้วยังไงต่ออีก
ใช่ครับผม แล้วพอเราใช้พวกทรีทเมนต์ที่แก้ปัญหาของเราแล้วอะครับโอเคมันก็จบไปแล้วเนาะ เราก็ไปสู่เรื่องของการ protect หรือป้องกันผิวครับ
เออ เออเออ
ในตอนกลางวันคือป้องกันผิวจากรังสี UV มันสิ่งที่สำคัญมาก
เออเนี่ย
80% ของปัญหาริ้วรอยก่อนวัยจุดด่างดำหรืออะไรก็ตามความหย่อนคล้อยมาจากรังสี UV
แสงแดด
ใช่
มีเทคนิคนะในการทาครีมกันแดดอะ
ต้องทานในปริมาณที่เยอะ
เยอะแค่ไหนอะ
เอาจริงๆแล้วด้วยเวลาเราเลือกกันแดดเราเลือกที่ SPF ใช่ไหมครับ
ค่ะ
SPF 50อะครับมันไม่ได้ มาแบบโดยการมโนขึ้นมาเองแต่มันต้องมีการทดสอบใช่ไหมครับ
เออเออ เออเออเออ
การทดสอบของเขาคือการใช้กันแดดในปริมาณ2ไมโครกรัมต่อ1ตารางเซนติเมตร
อุ้ยตายแล้วฉันจะรู้ยังไงเออเออเออ
ฟังดูยาก แต่ว่าเทียบง่ายๆครับก็คือทั่วใบหน้าและลำคอเท่ากับ3มิลลิลิตร
แล้วเราจะรู้ยังไง3 มิลลิลิตรอะ
ก็กันแดดหลอดหนึ่ง30 ml 30มิลลิลิตร
อ่า
ถ้าเกิดทาให้ได้ปริมาณเท่า SPF ที่ระบุจริงๆอะครับหน้าและลำคอทาได้แค่10ครั้ง
อ๋อ
เยอะไหม เยอะมากนะ
อ๋อเหรอแล้วถ้าต้องบีบออกมามันจะประมาณเท่าไหร่
อย่างต่ำถ้าแพทย์ผิวหนังเขาแนะนำนะครับก็คือ2ข้อนิ้วทาทั่วใบหน้าและลำคอ
สองข้อนิ้วคือเอาสองข้อนิ้วออกมาอย่างนี้เหรอู
พ นๆอย่างนี้เลยตูด
หมายถึงเอานิ้วเดียว
บีบบีบหนาๆเลยครับ
อ๋ออย่างนี้
ใช่แล้วก็ทา
สองข้อนี้อู้ก็เยอะมากนะ
เยอะมากครับนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมหลายๆคนถึงบอกว่าทากันแดดแล้วหน้ายังดำหรือหน้ายังไหม้อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะเราทานในปริมาณที่ไม่ถึง
ใช่บอกกลัวทาหน้ามันทานิดเดียวแล้วกันทำให้ถูกเขียวอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
โอ้ยนี่มัน eye cream แล้ว
แต่มีคนที่ทาน้อยจริงๆนะบางคนใช้กันแดดหลอดหนึ่งแพงมาก
เหรอ
3,000 4,000 แล้วก็บอกอุ๊ยดีมากเลยแกทานิดเดียวก็กันแดดได้มันโน
มโนเองความจริงมันคือต้องสองข้อนิ้ว่
ใช
เวลา eye cream ทา eye cream นี่ต้องทาก่อนมอยเจอไรเซอร์ไหมหรือว่าทาหลังเลยไง
จริงๆแล้วอันนี้แล้วแต่แบรนด์แต่ละแบรนด์จะมี philosophy หรือวิธีการใช้ที่ไม่เหมือนกันแต่ส่วนตัวนะครับก็
เออเออ
เวลาพวกลงเซรั่มแล้วก็จะลง eye cream ก่อนที่จะลงมอยเจอไรเซอร์อื่นๆครับผม
เออ เออเออวิธีการทาทางไง eye cream อะ
ปกติแล้วก็แค่แตะเบาๆครับ
แตะนะแตะนะ
แตะเบาๆรอบๆเท่านั้นเองแล้วก็ถ้ามีปัญหาในเรื่องของตาบวมอาจจะใช้ในเรื่องของการกดจุดบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
รอบๆนะ กดจุดป้องกันตาบวมด้วย
ก็มันจะช่วยในเรื่องของการ drain ของเสียครับก็คือแบบ
เหรอ ได้ไงอะ
หลักๆมันก็จะมีบริเวณจุดตรงนี้ครับ
อ่ะตรงนี้หัวตา
ตรงนี้หัวตาแล้วก็บนหัวคิ้ว
อันนี้
แล้วก็ตรงหางตาอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็หางตา
อืม
กดไป
ก็คือกดไหลแล้วไล่ออกแล้วไปจบที่ขมับ
อ๋อ
ประมาณนั้น
โอ้ได้ความรู้จากปูเป้มากมาย คือไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงชายไม่หญิงไม่ชายหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่คุณก็ต้องดูแลค่ะคุณหนังหน้าเรานะคะมีอยู่หนังเดียว
ครับ อืม
ผลิตภัณฑ์ช่วยได้จริงๆ
จริงครับแล้วก็การกันไว้ดีกว่าแก้เสมอเลยคือแบบว่าเอ้ยเวลามีคนถามเราว่าแบบเราอายุเท่าไหร่ทุกคนตกใจหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ดิฉันไม่เคยรู้คุณอายุเท่าไหร่อ่ะ
32แล้วครับ
หาย เป็นไงล่ะเป็นยังไงล่ะ ผลิตภัณฑ์ช่วยได้แวนอายุเท่าไหร่
30ครับ
ซูมไปที่หน้าแหวนซูมไปที่หน้าแหวน
โทษนะพี่นะ ผมขอมาดูหนังหน้าพี่ชัดๆอีกทีได้ไหม
นี่ไงแล้วไปเปรียบเทียบกัน ไอตัวหน้าเหมือนลิงตัวนั้นนะโบส้มๆนี่คือ32 30นะ30นะใส่แว่นนี่32นะ แกเอ้ย
โทษนะครับกราบสักทีเถอะครับ
<laughs>
อย่างแวนนี่พอทันไหมถ้าได้ดูแลตัวเองเนี่ย
ไม่ ต้องบอกว่าได้มันไม่มีอะไรที่เขาว่าสายเกินไปเพียงแต่แบบว่าเราเริ่มดูจากจุดไหนอะครับสมมุติว่าเอ้ยปูเป้เริ่มดูที่12แต่อีกคนนึงเริ่มดูที่20อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วถึงจุดหนึ่งมันจะเท่ากันมันคงไม่ได้แต่ว่ามันไม่มีอะไรที่สายเกินไปเริ่มดูแลตั้งแต่ตอนนี้ครับ
หาตั้งแต่ตอนนี้ หรือถ้าคุณสนใจ ได้แหวนได้ คุณเข้าไปดูในบล็อกของเขาได้นะ pupeSoSweet.bloggang.com
ครับ ครับผม
คุณจะเข้าไปดูกันว่าเขารีวิวของเขิงอะไรกันบ้าง
ครับ
ขอบคุณมากวันนี้ที่มาให้ความรู้กับเรารวมทั้งให้ได้เข้าใจอาชีพของการเป็นบล็อกเกอร์รีวิวเครื่องสำอางด้วย
ครับ
คุณปูเป้ศักรัตน์เปี่ยมวรนันท์ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
วันนี้นะคะเราจัดเต็มเรื่องการของดูแลความสุขทางจิตใจดูแลร่างกายรวมถึงความงามเดี๋ยวเราจะส่งท้ายกันเรื่องอาหารการกินบ้างสักครู่เดียวค่ะ